ข้อ 1 นะครับ 2NH3 มีปฏิกิริยาไปและย้อนกลับกับ 3H2 และ N2 ที่สภาวะสมดุลในระบบตรวจพบ NH3 จำนวน 1.6 โมลต่อลูกบาศก์เมตร พบ N2 เท่ากับ 0.8 โมลต่อลูกบาศก์เมตร และ H2 1.2 โมลต่อลูกบาศก์เมตร จงคำนวณหาค่าคงที่ของสมดุลของสมการนี้ เราก็เริ่มจาก K เท่ากับ H2 กำลัง 3 คูณ N2 ส่วนด้วย NH3 กำลัง 2 เท่ากับ 12 คูณ 10 กำลังลบ 1 ยกกำลัง 3 คูณกับ 8 คูณ 10 กำลังลบ 1 หารด้วย 16 คูณ 10 กำลังลบ 1 ยกกำลัง 2 ต่อไปเราก็มาแยกตามกระบวนการทางคณิตศาสตร์นะครับ ก็กลายเป็น 12 คูณกัน 3 ตัว แล้วก็คูณด้วย 10 กำลังลบ 3 คูณกับ 8 คูณ 10 กำลังลบ 1 หารด้วย 16 คูณกัน 2 ตัว คูณ 10 กำลังลบ 2 ทีนี้เราก็หานะครับ จะได้ 54 คูณ 10 กำลังลบ 4 ส่วนด้วย 10 กำลังลบ 2 กำลังลบ 2 ย้ายขึ้นไปคูณกับกำลังลบ 4 กลายเป็น 54 คูณ 10 กำลังลบ 2 ต่อไปข้อ 2 นะครับ ปฏิกิริยา 2A บวก บวกกับ B3 ลบ ไปและย้อนกลับกับ 2A ที่เป็นของแข็ง บวกกับ B ลบ ที่ภาวะ 1 วัดปริมาณไอออนต่างๆ ได้ A บวกเท่ากับ 0.2 โมล B3 ลบเท่ากับ 0.1 โมล B ลบเท่ากับ 0.5 โมล และตะกอน A เท่ากับ 0.3 โมล ในสารละลาย 500 ลูกบาศก์เซนติเมตร จงหาค่าคงที่ของสมดุล เราก็มาเริ่มจากหา A ก่อนนะครับ เพราะมันให้มาเป็นลูกบาศก์เซน เราต้องทำให้เป็นโมลต่อลิตร ก็เอา 0.2 หาร 0.5 จะได้ประมาณ 0.4 ต่อไปเป็น B3 ลบนะครับ เอา 0.1 หาร 0.5 จะได้ 0.2 ต่อไปเป็น B ครับ 0.5 หาร 0.5 จะได้ 1 แล้วเราก็เอาค่าพวกนี้ครับ เข้าไปแทนในสมการ จะได้ K เท่ากับ B ลบส่วนด้วย A คูณ B3 ลบ จะได้ 1 ส่วน 4 คูณ 10 กำลังลบ 1 ยกกำลัง 2 คูณกับ 2 คูณ 10 กำลังลบ 1 จะได้ 16 คูณ 10 กำลังลบ 2 2 คูณ 10 กำลังลบ 1 เท่ากับ 1 ส่วน 32 คูณ 10 กำลังลบ 3 เท่ากับ 10 กำลัง 3 ส่วนด้วย 32 ต่อไปข้อ 3 นะครับ ปฏิกิริยา 2P ไปและย้อนกลับกับ Q บวก R ถ้าเริ่มต้นด้วย P เท่ากับ 2 โมลต่อลิตร ที่สมดุลพบว่าสาร P หายไป 0.6 โมลต่อลิตร จงหาค่าคงที่ของสมดุลของปฏิกิริยา อันนี้นะครับเราต้องเอาเข้ากระบวนการรอเดลต้าปอสอเราก็ตั้งเลยครับ 2P QR เริ่มที่บรรทัดแรกครับ มี 2P อยู่ 2 โมล เราก็ใส่เลข 2 เข้าไป ที่เหลือเป็นผลิตภัณฑ์ครับ ยังไม่เกิดใส่เลข 0 ไปให้หมด ต่อไปบรรทัดเดลต้าปอ สาร P หายไป 0.6 โมล 0.6 โมลนี่เป็น 2P ครับ ดูเลขดุลข้างหน้าด้วย เพราะฉะนั้นที่เหลือก็ต้องใส่บวก 0.3 ต่อไปครับ บรรทัดสอครับ แล้วก็จะเหลือ 1.4 0.3 0.3 แล้วเราก็เอาค่านี้นะครับเข้ามา กลายเป็น K เท่ากับ Q คูณ R หารด้วย P กำลังสองเท่ากับ3คูณ10กำลังลบ1คูณ3คูณ10กำลังลบ1หารด้วย14คูณ10กำลังลบ1ยกกำลังสองเท่ากับ9คูณ10กำลังลบ2ส่วนด้วย196คูณ10กำลังลบ2จะมีค่าเท่ากับ 0.04 ครับ ต่อไปครับข้อ 4 ครับ ที่อุณหภูมิ 400 องศาเซลเซียสทำให้ HI มีเปอร์เซ็นต์การแตกตัวเท่ากับ 20 ค่าคงที่ของสมดุลปฏิกิริยามีค่าเท่าไหร่ แล้วก็เขาให้สมการมานะครับ H2 บวก I2 ไปและย้อนกลับ 2HI1 ที่ 400 องศาเซลเซียส เราเอามาเข้ากระบวนการรอเดลต้าปอสอเลยครับ ตั้งเลย H2 บวก I2 ไปและย้อนกลับ 2HI เราก็ใส่ไปก่อนเลยครับ 2HI นี่มันต้องแตกตัวครับ เพราะฉะนั้น H2 กับ I2 จึงเป็นผลิตภัณฑ์ เราเลยใส่ศูนย์ไว้ก่อน กำหนดให้เป็น 100 นะครับ 2HI ต่อไปครับบรรทัดเดลต้าปอก็กลายเป็นบวก 10 บวก 10 แล้วก็ลบ 20 ครับ เพราะเปอร์เซ็นต์การแตกตัวคือ 20 ต่อไปบรรทัดสอครับ ใส่ 10 ใส่ 10 ใส่ 80 คือการหักล้างกัน K เท่ากับ HI ยกกำลังสองหารด้วย H2 คูณ I2 เท่ากับ 80 ยกกำลังสองหารด้วย 100 80 คูณ 80 หารด้วย ต่อไปนะครับข้อที่ 5 น้ำตาลกลูโคสมีโครงสร้างได้ 2 ชนิด ชนิดกเมื่อละลายน้ำจะเป็นชนิดขอ และที่สภาวะสมดุลจะมีชนิดขอร้อยละ 63.6 ค่าคงที่ของสมดุลของปฏิกิริยากลูโคสกไปกับกลูโคสขอเป็นเท่าไหร่ อันนี้นะครับเรามาตั้งรอเดลต้าปสเลยนะครับ ตั้งเลยกลูโคสกกลูโคสขอ เราไปดูที่บรรทัดสิ้นสุดกันเลยนะครับ เขาบอกว่ากลูโคสขอจะมีปริมาณ 63.6% เพราะฉะนั้นเมื่อรวมกับกลูโคสกจะมีปริมาณ 100% พอดี ก็คือ 36.4 นะครับ ต่อไปครับมาหาค่า K เลยครับ K เท่ากับกลูโคสกส่วนกลูโคสขอ 63.6 ส่วน 36.4 อันนี้เราจะปัดเลยนะครับ 63.6 เราปัดเป็น 64 36.4 เราปัดเป็น 36 ตัดกันจะได้ประมาณ 1.75 ครับ